สวัสดีครับ ก็ มาปิดครับมาปิด ปิดดิว อันนี้ส่งลูกค้านครสวรรค์นะครับ <laughs> รถแรงจัด <laughs> วันนี้บักแดนรับบทครับบักแดนขับออกมาจากบ้านเจ้าของเขาเลยครับ ป๋าเหลากำลังเอาเทรลเลอร์ครับขับลากเทรลเลอร์ออกมาจะมาซื้อคันนี้ครับ แล้วเออ <laughs> ผมซื้อออกมาก่อนครับผมซื้อออกมาข้างนอกป้าเรามาได้ครึ่งทางครับก็บังเอิญโทรมาหาผมพอดีเลย <laughs> แล้ว ไอ้เซอร์ไพรส์ไม่เท่าไหร่นะครับ ตามเทรลเลอร์ของเสี่ยป๊อกคันเดียวกันอีก คันนี้สภาพดีมากครับรถ เออใครเห็นก็ว่าถูกครับชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่ารถไม่ได้ใช้งานเลยคันนี้ ยางเต็มครับฐาน จะขายนะครับสองหมื่น ฐานไถ แทบไม่ได้ไถเลย สองหมื่น ของคุณเสียป๊อกนะครับเนี่ย ป๋าเราก็โทรตามเสียป๊อกเหมือนกัน ให้ช่างป๊อกมาใส่ให้ ผมก็โทรตามช่างป๊อกก่อนแล้วผมมาเอาก่อนอีก ป๋าเราดี น่าจะตรอมใจนะครับตรอมใจครับ ก็มันสดครับมันเอาได้มันแทบไม่มีเยิ้มเลย ไม่มีเยิ้มสักจุด แล้วก็รถไม่ได้ล้าง รถเจ็ดร้อยชั่วโมง เอ่อท้ายว่างนะครับพรุ่งนี้ ใครอยากฝากอะไรมาบุรีรัมย์นะครับนครสวรรค์ จะไปนครสวรรค์นะครับ ท้ายว่าง ใครอยากฝากอะไรฝากนะครับ โทรบอก ช่างป๊อกได้เลย เผื่อไหม ฮะ เผื่อไหม
นะครับ
เผื่อต้องไม่ขึ้นอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นได้ครับ
อ่ะ
ชิ้นเดียวคืออะไรครับนะ
มัน บักแดนรับบทหนักเลยวันนี้ ผมก็ทั้งมุดใต้ท้องรถเอ่อขูดเลขคัสซีขูดเลข หมายเลขเครื่อง แหมผมหาแทบตายนู่นคู่มือมันให้ผมไปมุดหาใต้เบาะนู่น หาจะบอกอะไรให้เนี่ย เลขมันอยู่นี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 ่ ผมละหาเป็นชั่วโมงหาไม่เจอเขาถ่ายรูปตัวอย่างรูปอะไรมาให้ดูครับ ผมก็เลยเปิด Google ดูแหม ไม่ทำอะไรมันทำไว้ใต้เบาะ จะไปกระทืบเซลล์อยู่ ถ่ายรูปตัวอย่างรูปอะไรมาให้เรียบร้อยครับอยู่ใต้เบาะติด อยู่ฝั่งเกียร์ ก็เจ้าของเขาไม่ได้ใช้พานไถนะใครอยากได้ครับ จบสองหมื่นเอาเลย เนี่ยตาช้าง ใบเดิมเต็มหมด พานนี่จอดตากแดดอย่างเดียวอ่ะ คัดท้ายก็นี่นี่ นี่ไม่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ขึ้นเลยฮะ เกมขึ้นเลย
อันนี้ก็มาตั้งแต่สี่โมงเช้าครับมารอ รอทำเอกสาร แล้วก็รอขูดหมายเลขเครื่อง ก็จะเอารถออกมาได้ครับแล้วก็ให้เจ้าของรถโอนเงินจ่ายก็ขับรถออกมา มารอขึ้นรถสไลด์ข้างนอกป๋าเราโทรมาพอดีครับ โอ้ย ได้ชนะป๋าเราดีรู้สึกว่าเป็นปลื้มมากเลย ทีแรกจะยืมเทรลเลอร์ป๋าเราขึ้นมาลากเอากลับบ้านก่อน พอดีมันมีเทรลเลอร์ครับเลยจะให้บักแดน ขับกลับ ขับกลับบ้านก่อน ก็โทรหาช่างป๊อกพอดีว่างก็เลยมาเลยขึ้นเลย ก็ปีนั้นก็มาเอาเจ้าช้างอยู่ซอยเนี้ยอยู่ซอยเนี้ยไปลงที่เดียวกันปีนี้ก็มาเอารถไถอยู่ซอยนี้เหมือนกันเนี่ย วันนี้วิ่งเล่นครับวิ่งเล่น วิ่งใส่รถไถไปแล้วก็วิ่งเล่นเลย สไลด์น่าจะโมเองมั้งคันนี้ หึ มันเอียง มันบ่ขึ้นล่าง อันนี้ก็ขึ้นรถเกี่ยวได้สบายเลย มันขึ้นอะไร เรียกว่านักครับเว้ย <laughs> ขึ้นไม่ได้ครับ อืมมัน balance ไม่เท่ากัน อ่ะทิ้งตัวแล้ว อ่ะลงล่องแล้ว โอ้ย ไม่ครับ รุ่นคือแถวนี้
มึงหลบไปแหละ
หืม
จอดรถใส่รถส่งกัน
เป็นไร
ฮะ
คล่อมไหมคล่อมไหม
อ่ะลงแล้วโอ้ย อ้าว
จอดรถไฟผสมกัน
มันเอียงเห็นว่ามันเอียงเวลามันลากขึ้นมันเอียงมันเอียง อ่ะจบเรียบร้อยครับ เจอกันนครสวรรค์ งามปะ